สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างนะครับนี่ครับ เช้านี้นะครับก็ อยู่กับลุงดอย สวัสดีครับลุงดอย ลุงเจนนี่ พากันกล้วยกันนะครับอยู่ด้านหลังสุดนะครับ นะครับ นี่นะครับเมื่อวานที่เราได้ทำการย้ายนะครับ ว่าพายก้านกล้วยเขาตกมันนะครับ แล้วก็ มีการ ดันเสานะครับมีเสาหลุดครับเห็นไหมครับด้านบนนู่นครับนู่นครับ นู่นครับเสาหลุดครับ แล้วก็เสาตัวนี้นะครับ ที่หักนะครับนี่ครับ นี่ครับ จะได้ทำการเปลี่ยนนะครับวันนี้ เปลี่ยนเสา ก็จะมี พี่ๆควานนะครับมีควานดำควานโป่งควานบี ควานเบนซ์แล้วก็ควานต้าพี่สมบัตินะครับช่วยกันทำนะครับ นี่ครับ นางสงกรานต์สวัสดีครับสงกรานต์ครับครับไปสวยเร็ว ครับมาเร็วเสียงเร็วเสียง เสียงเร็วเสียง กินไหมเสียง เสียงเร็ว ครับ น้องสงกรานต์ ไปดูแม่กำแพงมั้งครับ สวัสดีครับพี่สมบัติครับ ครับไปดูแม่กำแพงกัน ดูแม่เอาอะไรใส่หลัง แม่กินอิ่มแล้วแม่เอาอะไรใส่หลังดูครับ เออเขาหาเพื่อนเล่นครับ ไม่มีใคร อยู่เป็นเพื่อน ก็เลยเอาต้นสับปะรดนะครับโยนขึ้นหลังตัวเองครับดูครับ ดูนะครับดูควันโป่งกับแม่คำเพงนะครับ คนละไซส์กันเลยครับ <laughs> ดูครับดูครับ สุยา
อย่าสูบนะอย่าสูบนะ
นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าแล้วนะครับก็ เช่นเดิมครับ มองไปทางไหนนะครับดูครับมีแต่ใบไม้ที่เขียวขจี ใบไม้อ่อนๆเขียวนะครับในศูนย์อนุรักษ์ช้างเนี่ยลงมาที่คอกช้างทุกครั้งความเป็นมีความรู้สึกว่า
ยายให้แล้ว
สดชื่นครับ สดชื่น ควานโป่งก็เจอของดีแล้วครับควานโป่งยายแม่คำเพงให้หางนะครับหนึ่งเส้น นะครับ นะครับ
แม่นมือเอามามัดมือแรกเส้นยาวขาดเลย หาบ่เห็น จักตกอยู่ก่อนนี้
ตูดครับ ตูดใหญ่ๆ ความใหญ่ของไม้กำแพงนะครับดูครับ ตัวสงกรานต์ สงกรานต์กับพ่อเขาครับ ผมจะพาไปดูอีก สองเชือกนะครับแต่ก้านกล้วยยังไม่ได้เดินไปนะครับเพราะว่าก้านกล้วยมีการตกมันอยู่ครับ นี่ครับ ไฮดอยสวัสดีครับทักทายนะครับเช้านี้สวัสดีครับ ครับ พ่อบ้านของเราครับ เมื่อวานควันต้าก็มาขัดงาให้ครับดูครับงาขาวจั่วเลยทีนี้ ครับผมทักทายแล้วครับเช้านี้ขอนะครับขอกินแล้ว เออนี่ครับผมลุงเจนนี่ครับ ลุงเจนนี่ครับ ครับผมลุงเจนนี่ก็ขอเหมือนกันครับลุงเจนนี่ครับผมดูครับมานะครับ ลุงเจนนี่ก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งที่ยืนสวยสวยมากๆนะครับ ยืนสวยยืนหล่อ นี่ครับช้างยืนสวยช้างยืนหล่อนะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าพี่ๆควานก็ทำความสะอาดคอกช้างกันนะครับยามเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งมาด้วยนะครับเผื่อมีการแจ้งเตือนว่าควาญเบนได้ลงคลิปอะไรเงี้ยก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ มาใหม่ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถรับชมได้ นะครับนี่ครับ สับปะรดตรงนี้หมดใช่ไหมครับเดี๋ยวตรงนู้นนะครับเราก็จะใช้พ่อบ้านของเรานะครับไปหอบสับปะรดตรง คอกใหญ่ครับนู่นนะครับคอกใหญ่นู่น นะครับ หอบมาเพื่อที่จะมาพักไว้ ตรงนี้ นะครับ ครับ จะพาไปดู เส้นหลัง ถนนเส้นหลังของคอก คอกช้างกัน นี่ครับบรรยากาศนะครับดูครับ เห็นไผ่ก้านกล้วยไหมครับไกลๆนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นศาลปู่ย่าประกำนะครับ ที่ ประจำศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ อ่ะดูครับ น้องสงกรานต์แล้วครับ เล่นกับควันดำแล้วครับ ดูครับ ครับดูความทะเลนของเขาครับ ดูครับ อ่อนครับ อ่อนครับ อ่อนควันดำครับ <laughs> ดูครับ <laughs> โอ้ยอ้วนเหลือเกินอ้วนเหลือเกินครับ ไม่มีควันดำก็จะเล่นกับควาญเบนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับควาญเบนคนเลี้ยงช้างนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยว อย่างนี้นะฮะ แก้ม อ๋อ
ควานโป่งก็
อ๋อ
ทำการจับนมของแม่กำแพงดูนะครับเช็คดูครับ แข็งปะ มันเป็นท้องนี่เหรอวะ เออนี่ครับนี่ครับ
มามามา ดูไว้เขาใช้ลูก
ควานโป่งจะขึ้นแล้วครับเอาต้นสับปะรดลงมาแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นแท่ควานโป่งบอก
มันก็แข็งอยู่แต่ แต่เฮาก็บ่บ่ถือคือกัน นี่แหละ น้องไปยื่นท้ายลงมา
มายืนมายืนคุมไอ้อันนี้ให้หน่อยไหมครับ
แต่คนทุ่ม
ไอ้ ไอ้ดอยไหม
แข็งอยู่ ไอ้ยืนข้างม่วงข้างแก้วมันอยู่ท้ายลง
ครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วย ควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างนะครับช่างเล็กๆนะครับเดี๋ยวควาญเบนซ์มีคลิปอะไรก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผม
ถ่ายให้มาดู
โอเคครับผมโอเคสวัสดีครับ